อยู่นี่
ขาดแล้วขาดแล้ว
ขาดแล้ว
ขาดแล้ว คันหลุดจากแหลมยันมันอันนี้นะ
กัดหยังกัดมือคน
ขาดตี
ขาด
ขาดตี
ขาด
ครับผม
ไหนเสียแล้ว
คุณตา คุณตา
พูดขึ้นเลยพี่น้องเมือง
คุณตา
ขึ้นไปเลย
น้องบอล นี่คุณตา คุณตา คุณตาอายุเท่าใดแล้ว
เต็มหัว
คุณตาอายุเท่าใดกันฮะ
อายุ 60 67
67 นี่เป็นตาของแสงมณี เป็นตาของแสงมณี เป็นพ่อของพ่อแสงมณีอีกเทื่อนึง นี่กำลังเบิ่งเขาแทงเอียน มาเด้อหนุ่มบุรีรัมย์ มาเด้อ มาเบิ่งนำกัน หนุ่มบุรีรัมย์ สาวนครพนม เบิ่งแทงเอียน แทงเอียน
ดูแล้ว ขาดแล้ว ขาดแล้ว
ดีเลยครับ
แทงปลาไหล
อีกนิดไม่เลย
เอาขึ้นเถิด พ่อใหญ่สิเล่าบ่
<laughs>
ทีนี้ไหนจะปลาไปไหน
แล้ว รุดแล้วบ่นี่ รุดแหลมแล้ว เอ้า ไหล
รุดแล้วเราสิได้ดิ
สอง สอง
สอง
สอง สอง
สอง สอง สอง คนมาแล้ว วิวมาแล้ว วิวมาแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว ปีนหูกัน เดี๋ยว เดี๋ยว สิแทง
สองตัวบ่
พอดีเลยกำลังจับโทรศัพท์
รุ่นเอียนครับ รุ่นเอียน
โอ้ สอง
มีสองหู
สองหู สองหูเลย สองหู
สองตัว สองตัวคือถือพร้อมกัน เป็นไปบ่ได้หรอก แทงทีเดียว
เออ มันอะไรกันเรื่องหูจริง
แหลมนี่หลุดออกจากเอียนแล้วบ่ หลุดออก เอาไปแทงมา โอ้ย เสียเลยนี่ เอียนเสียเลย
เอ้า หลุดเลยมัน
หลุดเลยสิ
ขึ้นใส่ขึ้นถึง
เอียนหลุดบัดนี้ โซกันแล้วบัดนี้
ต่อแจ้งหาแล้ว ดึกปั๊บมันสิ
เออ
เอียนถือบ่เลย
มันแทงถือพญานาคบ่
ปิดหูนี่ไว้ก่อนนี่
ปิดหูนี่ไว้ก่อน
นี่ปิดหูนี่ไว้ก่อน ปิดได้อยู่แต่มันไม่จมไป ตัวกันลงไปคือ
เห็นบ่ตา ตาเคยแทงบ่นี่ เคยไปหาบ่
โอ้ย บ่ มีแต่ไปเบิ่งเขาแทงซื่อๆ ไปเบิ่งเขาแทง เคยเห็นอยู่แต่ว่าพ่อบ่เคย บ่เคย
เห็นแต่เขาเจ้าแทง
นี่ตาเราเคยชกมวยด้วยนี่ ตา สมัยแต่ก่อนก็ชกมวยเนาะ แม่น ตา เออ นี่เราก็สิแชมป์นี่ก็สิมาเป็นยอดมวยก็เนี่ย ชกมาตั้งแต่สมัยตา สมัย
พ่อพ่อ พ่ออีกไปเป็นปู่อีก ปู่เฒ่าคนอีก
เออ นี่ นี่
ชกมวยมัน
เอียนหลุดไปครับเมื่อกี้
บ่แม่นเริ่มแต่เฮาว่าดอก แต่พ่อก็เป็นมวยอีก
พ่อก็เป็นมวย พ่อของพ่อก็เป็นมวยนี่ พ่อนี่ก็เป็นมวยนี่
แม่น แต่จำได้ว่าที่แต่จำได้ว่าเนาะ มีแต่พ่อ
ครับ
มีแต่พ่อเฮาเนาะที่จำได้ ปู่ก็แม่นเด้ ฟังเสียงปู่ ปู่จูม ลาวก็เป็นมวยคือกัน พ่อบอกให้ฟัง
ครับ แน่นอน แน่นอน
มันมีสายเสีย
วิวมาพอดี
ปู่พุ่นล่ะ
เอ้ย กินไม่ถึง 125 นะ เดี๋ยวนี้ 124 แล้ว กินไม่ได้ถึง 125 26 พรุ่งนี้ไปให้มันถึง 126
โอ้ย คือสิขาดหลาย
ก็พอ ช่างมัน
มันสิบ่เสียเปรียบเขาหลายบ่
เอา บ่เป็นหยัง ฮอดมื้อต้องฮอดให้ 126
เบิ่ง เบิ่ง
แต่ว่าเฮาต่อช่อง 7 เฮาถึง 126 แล้ว เฮาเฮ็ดให้มันถึงนะ
เบิ่งเขาแทงเอียนก่อนนี่ สรุปว่าเอียนตัวบ่หันหาย
หายตัวบ่ทันได้กันมา
โอ้ย ข้าแต่แนมกล้องหลาย
เอียน เอียนอยู่
ปลาไหล
ปลาไหลปะ
ยโส
เอียน เอียน
เขาก็เอิ้นเอียนล่ะพ่อ
เออ ภาษาเฮา โอ้ ภาษาเฮาเอิ้นเอียน
ครับ
เออ
มะยงชิด